สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะพาไปชมภาพวาดสีสวยที่สภากาชาดไทยนะคะ แล้วก็มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ แล้วก็อาจารย์สมานคลังจตุรัสและกลุ่มศิลปินอิสระ เก้าสิบหก นะคะ ได้จัดงานศิลปกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่หอประชุมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถค่ะ บริเวณที่จัดนิทรรศการภาพเขียนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้น สอง ชั้น สาม และชั้น สี่ ค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้น สี่ และเดินลงมาทีละชั้นเลยนะคะ ภาพวาดมีหลากหลายนะคะ อาทิเช่น พระสาธิสลักษณ์ ภาพวาดดอกกุหลาบ ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ภาพวาดสัตว์มงคล ภาพวาดที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิต ศิลปินที่วาดภาพนะคะ มีทั้งศิลปินกิตติมศักดิ์ แล้วก็ศิลปินสมัครเล่นค่ะ รายได้จากการจำหน่ายภาพวาดมอบให้สภากาชาดไทย มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ มูลนิธินี้ก็มีการจัดโครงการพึ่งพาเพื่อแบ่งปัน โดยนำรายได้นะคะ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ แหม่มลดาถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศภายในนิทรรศการแต่ละชั้นนะคะ มาให้ชมกันนะคะ เผื่อว่าท่านใดที่ไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกที่จะไปชมด้วยตัวเองนะคะ ก็จะได้ชมภาพสวยๆจากคลิปของแหม่มลดาด้วยค่ะ ก่อนเดินชมนิทรรศการภาพเขียนในแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมีโต๊ะสำหรับวางแฟ้มที่มีรายละเอียดของผลงานของศิลปินนะคะทั้งราคาด้วยนะคะ ถ้าหากว่าสนใจภาพไหนก็ติดต่อซื้อได้ค่ะ ในงานนี้นะคะ แหม่มลดาก็ได้รับเกียรติให้ร่วมแสดงผลงานด้วยค่ะ สนใจชมนิทรรศการที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ถนนราชดำเนินกลางนะคะ ไปได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงทุ่มตรงค่ะ ปิดทุกวันพุธนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมก็หาได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสฟันเรสซิ่ง ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ เชิญไปชมผลงานของกลุ่มศิลปินอิสระ เก้าสิบหก นำโดยอาจารย์สมานคลังจตุรัสได้นะคะ แล้วก็ก่อนกลับก็แวะซื้อของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยค่ะ